สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับเนาะ นะครับในงวดนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพลาดอีกแล้วเนาะนะครับเสียดายนะครับ5กับ0ไม่มาเลยนะครับจะเป็น57ก็ไม่ได้เนาะมาเป็น47นะครับเนาะจะเป็น59ก็ไม่ได้นะครับมาเป็น69เนาะได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาในงวดนี้นะครับสูตรนี้ก็เนาะสูตรนี้ก็ยังมาในเด่นอยู่นะครับทั้งเด่น9แล้วก็4เนาะเด่น9แล้วก็4ที่ ผมบอกนะครับว่า9นะครับถ้า9กับ4มามันก็อาจจะมาจับกับเลขตำรานะครับนั่นแหละ เลขตำราให้ไม่เยอะเลยนะครับก็มานะครับในที่ในเนาะก็จะเป็นในที่9669นะครับนี่แหละ เนาะตำราฝันมีแค่นี้เองอยู่ในนี้แหละนะครับก็ถ้าได้เด่นก็อาจจะนำไปกลับด้วยก็ได้เนาะแต่ถ้าไปกลับมันก็เยอะไปนะครับก็หาตัวเด่นเดี๋ยวยังไงมาตามต่อกันอีกนะครับเนาะก็นะครับก็เอาไปดูกันเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ผมว่าต้องเปลี่ยนแปลงนะครับแปลงสูตรเนาะเหมือนในงวดครั้งก่อนๆที่เริ่มทำมานะครับนี่แหละ แรกๆก็จับแบบนี้นะครับพอมานะครับตัวเด่นก็ จับแบบนี้เนี่ยนะครับ แรกๆก็จับแบบนี้นะครับพอหลังๆก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นสูตรนี้ นะครับ แต่จับคล้ายๆเดิมมันแหละจับ1 2 3 4นะครับ ในครั้งนี้ผมสังเกตมาจากในงวดนี้แล้ว นี่ ว่ามันต้องจับแบบนี้ จับยังไงนะครับก็คือจะเอาตัวนี้เลยมาเป็นในตัวเด่นนี่แหละในหลัก10นี่4บวกกับ3ก็เป็น7เนาะนี่ ลองลดแต้มไปดูนี่ก็เป็น7 6นี่ ก็จะมา7ในตัวนี้ แล้วมาในงวดนี้นี่ เอาหลัก10นี่ ลดแต้มจาก0ก็จะเป็น9นี่0กับ9นี่ ก็จะมา9ในตัวนี้ แล้วก็ในงวดล่าสุดนี่ ก็ต้องเอาตัวนี้เหมือนกัน9ลด8นี่98นั่นแหละ ผมว่าต้องจับแบบนี้นะครับก็อาจจะดูยังงงมาดูกันนะครับซึ่ง ลองมาหานะครับหาในงวดของวันที่6เนาะ นะครับก็คือเอาผลนี่แหละ5 5 3 9 6 8นี่แหละ แล้วเราก็จะเอา1 2 3มาบวกเหมือนเดิมนะครับ1 2 3หากินน้ำกับเลข1 2 3นี่แหละนะครับเนาะ1 2 3 4ก็บวกได้นะครับ3บวกกับ1ก็จะเป็น4 9บวกกับ2ก็จะเป็น1เนาะ6บวกกับ3ก็จะได้9แล้วก็8บวกกับ4ก็จะได้2นั่นแหละ ที่ผมบอกว่าจะต้องเอาอันนี้มาเป็นตัวเด่นก็คือในหลัก10ก็จะเป็น9นะครับนำ9แล้วก็ลดแต้มนี่แหละ เอาไว้สัก6คู่ก่อนนะครับเนาะนี่แหละ9กับ8ตัวที่จะมาจับ ก็ดูแล้วนะครับว่าต้องเอาตัวนี้มาจับ ตัวในหลัก10นี่เพิ่มแต้มไป นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น4 5 6นี่ ได้4 5 6ก็จะเป็น9 4 8 4 9 5 8 5 9 6 8 6นั่นแหละ นะครับ เรามาดูในงวดก่อนๆนี่งวดก่อนๆก็จับแบบนี้นะครับ นี่ผมสังเกตมาจากในงวดนี้แล้ว นี่ลองดูในงวดนี้ ได้8กับ9แล้วเนาะ นะครับ อ๋อมันงวดล่าสุดตัวนี้นี่ลองดูในงวดนี้นี่ เนี่ยที่ออก200เนี่ย4 7 9เนี่ยก็จับบวกกัน นะครับหลัก10นี่7บวกกับ3เนาะก็จะได้0นี่ลดแต้มก็จะเป็น9กับ0นะครับถ้าเพิ่มแต้มตรงนี้1 2 3นี่ ก็จะเป็น9 9 1 9 2 9 3 0 1 0 2 0 3เนี่ย9 3นี่ก็มาตรงนี้ นี่แหละครับ นะแล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ยในงวดนี้เริ่มจากงวดนี้เลยที่ผมดูว่ามันนะครับมันน่าจะจับแบบนี้7เนาะ7กับ6เนี่ย8 9 0เนี่ย ก็จะเป็น7 9เนี่ยเพิ่มไป8 9แล้วก็0ก็เป็น7 9นี่ นั่นแหละ เดี๋ยวลองดูในงวดก่อนๆนะครับ00เนี่ยที่เป็น0044ลองดูในงวดนี้4กับ3นี่ได้4กับ3แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้5 6 7 4 5ก็ยังมาอยู่ นี่ แล้วในงวดนี้5 4 5กับ4มาจับกับตัวนี้1 2 3ผลออก1 6 4 4ไปไม่ถึงเนาะเป็น4 3ก็อาจจะลองเพิ่มไปอีกสักตัว4 5 6 7นี่ อาจจะเป็น9 7 8 7หรือจะลดแต้ม จาก4เป็น3นี่ นี่แหละ เด่นๆนี่4 5 6นี่ นั่นแหละก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับก็แล้วไปดูตำราฝัน ตำราฝันก็เข้าเนาะถ้ามาจับนะครับ นี่แหละ9 6 9จับยังไงนะครับ ก็คือเอางวดก่อนหน้านะครับ เอาตรงนี้ก่อนเนาะนะครับ ก็ผลในงวดนี้นะครับออกก็จะเป็นในที่ใน2 9 4 7 6 9นั่นแหละนะครับ6 9 9 6แล้วพอในงวดล่าสุดก็เอาเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4มาบวก4บวกกับ1เป็น5 7บวกกับ2เป็น9 6บวกกับ3ก็ได้9 9บวกกับ4ก็จะได้3ก็คือเราจะเอาตัวนี้มาลดแต้มหลัก10ก็จะได้เหมือนเดิมเลย9กับ8 เด่นๆนะครับ แล้วก็จะมาเอาในหลักพันเนี่ยเพิ่มแต้มก็จะเป็น5 6 7นะครับก็จะเป็น9 5 8 5 9 6 8 6 9 7 8 7นะครับ หรือจะลดแต้มลงมาอีกหรือจะเพิ่มแต้มลงไปนะครับก็ได้เนาะถ้าเพิ่มแต้ม ก็จะเป็น9 8 8 8นี่แหละ เด่นๆก็คือนี่แหละ6ตัว6คู่นี้ ยังไงก็ขอให้สูตรนี้มาแบบนี้แล้วกันหรือถ้าท่านไหนอยากจะจับแบบเดิม จับแบบเดิมก็นั่นแหละนะครับก็เอา5กับ4 5กับ9นี่แหละเป็นตัวเด่นแล้วก็มาเพิ่มแต้ม นะครับตัวนี้ก็จะเป็น3 4 5เนาะก็จะเป็น9 3 9 4 9 5ก็มีชนนะครับหรือ5 3 5 4 5 5ก็95เนาะเนี่ยก็มาชนในแบบนี้ก็คือ95อาจจะเน้นไปคู่เดียว แล้วก็ลองมาดูในเลขตำราฝัน ว่าจะชนไหมนะครับ ตำราฝันก็จะนำในนะครับ หลัก ผลออกเนาะผลออกก็2 9 4 7 6 9เนาะก็จะนำ2กับ9นี่แหละมาดูในตำราฝัน ที่มี2กับ9อยู่ในแถวนี้ก็จะเอาแถว2กับ9แหละแล้วก็แถวล่างนะครับ เราจะใช้แค่นี้ นี่ในงวดนี้ก็มา6996เนาะเป็นตัวกลับ น้อยกว่าเดิมเนาะนะครับจับแบบนี้ ในงวดล่าสุดนะครับวันที่ นะครับ6 7 8 9วันที่9เนาะ ก็ในเลขตำราเนาะแถวเดียวกันกับ29ก็มี28 6 8 2 9 6 9 3 0 7 0 3 1 7 1 3 2 7 2แล้วก็3 3 7 3เนี่ย นี่แหละครับ เลขตำราในงวดวันที่9นะครับ ก็หวังว่าจะมานะครับ ก็ถ้ามาดูกันนะครับมันก็ มาชนกันนะครับ ในที่ใน69ว่ามันเลขสีออกตัว9ครับ69แล้วก็68เนาะ ที่ดูกับสูตรนะครับ นี่แหละ เนี่ย69แล้วก็6886เนาะ นี่แหละเลขตำรากับอันเนี้ยถ้ามันชนกัน ก็หวังว่าจะเฮงจะปังกันเนาะนะครับหวังว่าจะกลับเข้ามาเฮงปังกันนะครับก็วันนี้พลาดไปยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะครับแต่หลุด2งวดแล้วเนาะนะครับเนาะรู้สึกว่าเดือนนี้สถิติไม่ดีเลยนะครับอ่ะนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปหน้านะครับยังไงก็ขอให้สูตรนะครับมันมาแบบเนี้ย มาแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะครับเนาะจับแบบนี้มาก็ขอให้มันมาแบบนี้เพราะว่าทำย้อนหลังไปนะครับสถิติก็เข้านะครับเข้าติดติดต่อๆกัน 3-4 งวดเลยเนาะนะครับก็หวังว่าลงให้แล้ว ในสูตรนี้ก็หวังว่าสูตรนี้จะเข้านะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ